ครับ สวัสดีครับกับผมหมวดวุฒิหรือคนไทโคครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิงการเอาสมุนไพรบ้านๆเฮา มารักษาอาการของงัวที่เป็นไข้หวัดนะครับ มีน้ำมูกไหล และก็มีอาการเจ็บขาพร้อมนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับ นะครับช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ อากาศหนาวแล้วก็ลมแห้ง งัวเฮาอากาศจะมีอาการเป็นไข้หวัด มี น้ำมูกไหลพร้อมนะครับ แล้วก็มีอาการเจ็บขานำนะ มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องเอาสมุนไพรสองอย่างนะฮะสมุนไพรบ้านๆเฮานี่แหละ คือใบสะมัดนะครับ ใบสะมัด เอามารมควันให้งัว นะให้งัวดมนะครับ เพื่อเป็นการแก้ แก้อาการไข้หวัดของงัวนะครับ ภายใน ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนี่ก็หายแล้วครับ นะฮะดังเพิ่นก็สิซุ่มขึ้น แล้วก็น้ำมูกเพิ่นก็สิเซาไหลนะครับ แล้วก็ อาการเจ็บขานะครับสำหรับสมุนไพรที่แก้อาการเจ็บขาก็คือเอาหว่านส้นนะครับหว่านส้นมาประคบ หม่องเพิ่นเจ็บขานะครับ อาการมันก็สิดีขึ้นครับ ครับนี่คือใบสะมัดครับ ใบสมุนไพรสะมัดนะฮะเป็นลักษณะลำต้นบ่สูงปานใดนะครับทนแล้ง มักจะเกิดตามโคกตามดอนนะครับนะ เมื่อเฮาเด็ดเอาใบมาดมเบิงสิออกเป็นลักษณะแบบคิ้วๆนะครับใบคิ้วๆนะฮะ หมากของเพิ่นนะครับ หมากของเพิ่นสิออกเป็น คล้ายๆกับหมากตองแหล่งนี่แหละนะครับ ซ้ำๆกันกับหมากตองแหล่งนะครับ ลักษณะหมากดิบมันจะเป็นสีเขียวนะครับเมื่อหมากสุกแล้วมันจะเป็น เป็นสีแดงนะครับ ลักษณะหมากเป็นพ่วงนะครับเป็นพ่วง อันนี้คือลักษณะของต้นสมุนไพรใบสะมัดครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆนะครับ เนี่ยครับ อ่า เป็นขนจักน้อยนะครับ นะ พี่น้อง ผมว่าตามบ้านเฮาอีสานเฮามีนะครับใบสะมัด นะครับ ต้นบ่ใหญ่ดอกนะฮะต้น น้อยๆประมาณ นี่แหละประมาณเพียงแอวนี่แหละครับ นะครับนี่ลักษณะของต้นใบสะมัด นะฮะเอามา รมควัน ให้งัวดมนะครับ อ่ามันก็สิหายเพราะว่ามันเป็นคิ้วๆนะครับ พี่น้องดมเบิ้ง <laughs> นะครับ มันสิออกเป็นคิ้วๆ ครับนี่คือสมุนไพรหว่านส้นครับสมุนไพรหว่านส้น นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะคือหว่านทั่วๆไปนี่แหละครับ ใบสิออกกว้างๆยาวๆนะครับออกจากลำต้นมานะฮะ มีลักษณะทนแรงนะครับ ปลูกง่ายนะปลูกง่าย เป็นสมุนไพรตามบ้านตามเฮือนบ้านเฮานี่แหละครับนะฮะ เฮาก็เอาใบหรือก้านมันนี่ฮะ เอาไป ล่มไฟนะก็นำมาประคบขางัวนะครับ ตรงเพิ่นที่มีอาการเจ็บ นะ ประคบอาการเพิ่นก็สิดีขึ้นนะครับคบประคบไปเรื่อยๆนะครับประคบไปเรื่อยๆอาการเพิ่นก็สิดีขึ้นครับ หว่านส้น ลมควัน
เนี่ยนะครับลมไฟให้มันอุ่นอุ่นๆเลย
อุ่นแล้วมาแตะเอามา
คล้ายๆกับเขาประประคบกับ
แตะหมองขา ประคบ
คนละ
ประคบประคบขาเพิ่น
แม่น
ลงลาเดี๋ยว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  โอ้ อืมมันสิดีขึ้นแล้วบัด ถือยาลมควันแป๊บเดียวก็ก็ดีขึ้นแล้วครับพี่น้อง เริ่มกินอาหารกินยาได้แล้ว นะครับนะโมกันครับกับผมคนไทโคกก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ ที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้ผมครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนได้ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับก็เศร้าเนาะ
ชั่วโมง
ใบยังกับใบสมัน
สมัดสมัด
ใบสมัด ใบสมัด
แต่เห็นตัวอยู่เห็นว่าอยู่อยู่ขาคนเจ้า
เห็นอะไรแล้วไอไปทายแล้ว ใบสมัด
อยู่หน้าโคกมันก็ว่ามี